ครับผม สวัสดีครับ ผมโจอี้ iAMCAR Channel ครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับ All New MG5 หรือ MG5 นั่นเอง ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ พร้อมด้วยราคา จะเป็นยังไง รอบคันเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ครับเราก็มาถึงที่ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าเขาบอกว่าเป็นกระจังหน้าดีไซน์แบบ3มิติ ผมดูแล้วก็งงๆดี3มิติจริงๆอะแหละ กระจังหน้า ลวดลายสวยงามครับ มีกล้องอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านล่างเป็นลิ้นหน้า เป็นลายคาร์บอนนะ สายซิ่งชอบแน่นอนฮะ สายซิ่งชอบแน่นอน แล้วก็ไฟหน้าครับ ไฟหน้า เป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับ มีไฟ Daytime Running Light 2 เส้น ดีไซน์เฉียบ 2 เส้นเนี่ยเด็ดมากเด่นตรงนี้แหละ ฮะด้านข้างนะครับ จุดเด่นเลยที่ผมชอบมากนะครับ คือเส้นสายเขาคมกริบแล้วโอ้โหแทบบาดนะฮะเนี่ยดูฮะเส้นต่อเนื่องตั้งแต่แก้มหน้า ประตู หน้าประตูหลัง แล้วก็มีเว้าตึ๊บอีกเส้นหนึ่งดีไซน์ขึ้นไปสำหรับ ชุดซุ้มล้อบังโคลนหลังนะฮะ แล้วก็ที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ MG5 เนี่ยให้ล้อถึง 17 นิ้วนะฮะ17 นิ้วนะฮะกับยางนะครับ215 50 17 นะครับ ก็สายซิ่งถ้า ผมว่าถ้าเป็นผมนะ ขับเดิมๆซิ่งๆเนี้ยแม่งเอาอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากสวยหน่อยก็เปลี่ยนล้อสักหน่อย เป็น 18 ผมว่ากำลังดีเพราะซุ้มให้มาเผื่ออยู่แล้ว กระจกข้างครับ เพียวลม โดดเด่นด้วยอุปกรณ์ มีกล้องนะฮะนี่เป็นกล้องด้านข้างนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ หลังคาโดดเด่นด้วยซันรูฟครับ เอกลักษณ์ของ MG คือรถ MG ยังไงก็มีซันรูฟครับ ถูกใจคนไทย คนไทยชอบซันรูฟผมก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่ผมก็ชอบแหละ มาต่อมาดูด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลังนะฮะ มองเผินๆนะฮะ คุณก็รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับ แต่ผมชอบฮะไฟ มี 3 เส้นนะฮะ เป็น LED ฮะ3เส้นดีไซน์นี่เฉียบมากครับ All New MG5 กันชนหลังซิ่งครับ มีรูท่อสี 2 รูนะครับ เป็นท่อจริงนะครับ อยู่แล้วก็เป็น diffuser และมีไฟตัดหมอกอยู่ตรงกลางนะฮะ ตรงนี้ดีไซน์เฉียบมากครับ ผมว่า MG5 นี่เป็นรถที่ดีไซน์ได้ซิ่งไม่เบาฮะซิ่งซิ่งเลยทีเดียว นี่ครับ พร้อมโลโก้ Bit Dynamic แล้วก็ MG5 iSmart ครับสำหรับด้านหลัง เดี๋ยวดูข้างในครับฝากระโปรงท้ายโอ้โห กลัวไม่ทันใจยังไงขึ้นซะเร็วเชียวนี่ฮะข้างหลัง เดี๋ยวถอดแว่นดูหน่อยโอ้โหกว้างขวางฮะเหลือเฟือครับรถรุ่นใหม่ก็จะไม่มียางอะไหล่แล้วจะเป็นชุดปะยางแล้วก็ปั๊มลมไฟฟ้านะครับ เนี่ยด้านหลัง นี่ฮะเก็บงานดีครับมีพลาสติกกันเสาอย่างดีนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยฮะ มาครับด้านในฮะ นี่ฮะโอ้โห หรูหราผสมซิ่งฮะ โอ้โหซิ่งว่ะ ด้านในนะครับพวงมาลัยแบบ3ก้านครับพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันครบครันนะครับจอเป็น จอแบบ เป็นจอแล้วแหละไม่มีเข็มแล้วก็มีจอ LED ตรงกลางนะครับวัสดุส่วนที่เป็น soft touch ครับต้องมีรอง ที่เก็บของด้านหลังด้านตรงกลางนะครับเป็น soft touch ครับส่วนด้านหน้าก็ไม่มี soft touch นะครับแล้วตรงแผงประตู <coughs> เป็น soft touch ตรงบริเวณที่เปิดกระจกครับแล้วก็แผงข้างนิดหน่อยนะครับ เบาะนั่งนะครับ ฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะครับแต่ตรงคนนั่ง ยังเป็นแบบ manual นะฮะนี่อันนี้ไฟฟ้าครับขึ้นลง หงายเงิบ ดันยกหน้ายกหลังได้หมดฮะ นี่ครับ MG5 ครับ เอาเป็นว่าไม่น่าเกลียดแล้วกันทำได้ดีครับทำได้ดีแล้วก็ดีไซน์ของคอนโซลหน้า ให้อารมณ์สปอร์ต ด้วยวัสดุแบบ เป็นโลหะแล้วก็ ลวดลายแบบคาร์บอนนะครับ ครับตรงคอนโซลกลางนะครับก็หัวเกียร์ก็จับถนัดฮะ เป็นดีไซน์สวยงามเนี่ยถ้าเกิดผมปล่อยเบรกไปรถก็พุ่งไปเลยครับนี่ติดเครื่องอยู่นะฮะ ดีไซน์ก็มีเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นออโต้โฮเบรก นะครับก็มีให้มานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องดูฮะนี่ครับหน้าปัดขึ้นมาเป็น MG ว้าวโคตรเท่นะพวงมาลัยจับถนัดครับนุ่มฮะนุ่มไม่แข็งนะครับนี่ปุ่ม Start Stop เป็น Push Start นะครับ นี่ตรงนี้ไว้ปรับกระจกมองข้างครับซ้ายขวานะครับ อันนี้ปรับความสูงต่ำของระดับไฟหน้าฮะ บนพวงมาลัยก็มีอันนี้ไว้ปรับดูค่าต่างๆของจอกลางนี้นะครับอันนี้ปุ่ม Voice Control ครับ อันนี้ปุ่มควบคุม <coughs> เครื่องเสียงทั่วไปครับ ด้านล่างมองเห็นไหมเป็น Cruise Control ครับเป็นอีกก้านหนึ่ง ไฟเลี้ยวสไตล์ยุโรปครับอยู่ด้านซ้ายปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวาครับก็หน้าจอกลางครับหลังหน้าจอหลังพวงมาลัยแบบ7นิ้วนะครับเป็นระบบLCD นะครับตรงกลางเป็นแบบ10นิ้วครับเป็นแบบทัชสกรีนครับ นี่ครับหน้าจอการดีไซน์สวยงามครับ แล้วก็จุดเด่นของ All New MG5 อีกเรื่องหนึ่งก็คือ iSmart ครับ ก็คือมันเป็นการระบบสั่งงานผ่านกุญแจดิจิตอลโดยรับส่งโค้ดจากแอปพลิเคชัน iSmart โดยสามารถสั่งการเปิดปิดหรือสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยแอปพลิเคชันผ่านมือถือนั่นเองนะฮะ สะดวกรวดเร็วครับ เราสั่งติดเครื่องรถจอดร้อนๆเนี่ยติดเครื่องไว้ก่อนเลยด้วยโทรศัพท์ แจ๋ว ครับส่วนด้านหลังนะครับผมมาลองนั่งดูแล้วนะครับ ก็พื้นที่กว้างขวางครับดูจากข้างนอก ก็ดูเหมือนจะใหญ่อยู่แล้วพอเข้ามานั่งมันยิ่งใหญ่ฮะเบาะนั่งก็ไม่ได้นิ่มไม่ได้แข็งครับนั่งสบายครับองศาเอนหลังพอดีครับพอดี นี่ไม่ได้อวยนะแต่ผมว่าผมชอบอะนั่งสบายอะเนี่ยช่วง legroom เหลือเฟือเลยครับ หลังคาสูงผมสูง170ครับเบาะนั่งเมื่อกี้ผมนั่งยังไม่ได้ปรับนะครับตัว170ก็ขับประมาณนี้แหละมาตรฐานในการขับรถครับมีแอร์หลัง1ช่องลมเย็นเชียบพร้อมช่อง USB ครับ ข้างหลังชาร์จไฟได้ แจ๋วฮะ นี่ก็คือนะฮะเครื่องยนต์ของ All New MG5 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรนะครับและ All New MG5 ครับใช้เกียร์แบบ CVT ครับ 8 สปีดนะฮะ ก็ยังไม่ลองขับครับก็ CVT ก็ลื่นๆอยู่แล้วซึ่งมันเป็นเครื่อง 1,500 ก็จัดอยู่ใน B segment แต่ตัวรถเนี่ย อาจจะเป็น C segment ก็คือรถรุ่นนี้เป็นลูกผสม เครื่องเล็กตัวใหญ่ แต่ผมยังไม่ได้ลองขับนะครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมว่าไม่น่าเกลียดหรอก MG เขาเน้นทรวดทรงอยู่แล้ว ครับผมทั้งหมดก็เป็นทรวดทรงเอวของ All New MG5 นะครับที่ผมได้รีวิวไปเมื่อสักครู่ คือรุ่น X ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ MG5 คือโดย MG5 ใหม่เนี่ยมันมีทั้งหมด3รุ่นย่อยคือรุ่น C D และก็ X ส่วนเรื่องราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้เจอกันวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยครับ iAMCAR Channel แล้วพบกัน